สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมถ้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับแม่บ้านต่างแดนค่ะ เพราะว่าบางท่านหาแป้งเท้ายายม่อมไม่ได้นะคะ เราก็ใช้แป้งมันแทนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของตัวแป้งค่ะ เราใช้หางกะทินะคะ เป็นหัวกะทิผสมกับน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า นี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแป้งมันค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ใบเตยด้วยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการผสมกันนะคะ เตรียมอ่างผสมมาค่ะ แป้งข้าวเจ้าเราใช้ แปดสิบ กรัมค่ะ แป้งมัน สิบห้า กรัม หางกะทินะคะ สี่ร้อย กรัมค่ะ ค่อยๆใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานนะคะ ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ สูตรนี้จะไม่หวานมาก แล้วก็ใบเตยนะคะ อันนี้เป็นแบบแช่แข็งค่ะ ถ้าว่าใครหาใบสดได้นะคะ ก็จะดีมากๆค่ะ ทีนี้เราก็ผสมนะคะ ใช้มือขยำขยำให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หางกะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ขยำแรงๆนะคะ กลิ่นของใบเตยจะได้ออกมาเยอะๆค่ะ กรองด้วยกระชอนนะคะ หนึ่งรอบ แป้งของเราจะได้เนียนๆนะคะ ได้แล้วค่ะ ส่วนของตัวแป้ง พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำส่วนตัวของหน้ากะทิค่ะ เราใช้หัวกะทิ สี่ร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือ สี่ กรัมด้วยค่ะ น้ำตาลทราย สิบห้า กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายดีเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการกรองหนึ่งรอบค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ทั้งตัวแป้งและตัวหน้านะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการนึ่งถ้วยตะไลให้ร้อนค่ะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะหยอด ส่วนเวลาเราจะหยอดนะคะ เราต้องคนแป้งก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งนี่อาจจะนอนก้นได้นะคะ หยอดลงไปประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วยค่ะ ช่วงที่เราหยอดนี่นะคะ เราอาจจะหรี่ไฟลงก่อนนะคะ มือเราจะได้ไม่โดนความร้อนนะ นี่ค่ะ เมื่อหยอดหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝาไว้ค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการหยอดตัวหน้ากะทินะคะ ก่อนหยอดเราก็คนก่อนค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็หยอดลงไปค่ะ หยอดหมดแล้วนะคะ ก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ หน้ากะทิของเราจะแตกมันประมาณนี้นะคะ ยกลงจากเตาแล้วก็มาพักไว้ให้เย็นค่ะ ขนมถ้วยของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาแคะชิมกันได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้หน้ากะทิแตกมันก็นึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณ ห้า นาทีก็พอแล้วค่ะ แต่สูตรนี้นะคะจะนึ่งนานหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องการหน้ากะทิแบบแตกมันแบบนี้เลยค่ะ ตัวแป้งก็จะเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ รสชาติหวานมันกำลังดีเลยค่ะ ส่วนผสมไม่ยากนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ